สวัสดีครับ ผมชื่อไทม์นะครับ ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำหนักครับ แต่ผมมีปัญหาเรื่องของการออกกำลังกายแล้วมันไม่ได้อย่างที่เห็นครับ เดี๋ยวดูให้ให้ดูเลยครับ เนี่ยครับ ผมซิทอัพก็แล้วนะครับผม มันก็ยังไม่มีกล้ามนะครับ เล่นเวทก็ยังไม่มีกล้ามนะครับ จนมีวันหนึ่งครับ เขาให้แนะนำให้ใช้ซาซันซ่าครับผม เขาบอกว่าตัวนี้มันจะทำให้ลีนนะครับ กระชับสัดส่วนนะครับ จะเป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า ไปลองกันครับ ครับผม ผมได้สินค้ามาแล้วครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ แพ็กเกจก็สวยดีนะครับผม อืม รสมันเปรี้ยวๆหวานๆดีครับ จะดูครับว่าซองแค่นี้จะเป็นยังไงครับ ไปติดตามชมครับ สวัสดีครับ ผมทามนะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ซาซันซ่านะครับ ผมรู้สึกว่ากล้ามกระชับขึ้นนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าซาซันซ่าไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะครับ แต่มันเป็นตัวเผาผลาญพลังงานนะครับผม เพราะฉะนั้นคนที่หุ่นไม่เป๊ะนะครับ เช่นแบบผอมแต่ลงพุงนะครับ ก็ทานได้นะครับผม หรือคนที่มีรูปร่างที่อ้วนก็ทานได้นะครับผม เพราะตัวนี้มันจะช่วยลีนนะครับ ลีนให้เอ่อไขมันออกไปจากร่างกายเรานะครับผม ซึ่งเมื่อผมลองใช้ดูแล้วเนี่ย พอผมเอามาเล่นกับฟิตเนสของผมที่ควบคู่กับการเล่นออกกำลังกายนะครับ ทำให้ผมรู้สึกว่ากล้ามกระชับขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนแบบมีรอนของกล้ามหน้าท้องโผล่ขึ้นนะครับผม ก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆนะครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆลองมา ลองใช้ดูกันนะครับ ถ้าสนใจ ดูคลิปนี้แล้วสนใจก็ติดต่อตัวแทนทั่วประเทศได้เลยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณซาซันซ่าครับ